คนละตัวคนละตัว ยกเขายกเขา ยกเขา แล้วบ้านแบบอยู่โคตรใกล้ หยุด เอ้ย 150M ตัวละ160,000ต่อวิ อย่านะ อุ้ย เดี๋ยวยัง <laughs> ไม่ทันได้เริ่มเลยจะเอาแล้วเหรอโอเคโอเคอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาใจเย็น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 หลบมุมก่อนหลบมุมอุ้ย อุ้ยขโมยไม่ได้โหเอ้ยเอาละครับวันนี้ผมอยู่กับเกม Roblox อยู่ในแบบที่ชื่อว่า Steal a Fish ดูหน้าตาก็รู้แล้วแบบเราจะมาขโมยปลาเนาะ ไป เราไปหาขโมยปลากันดีกว่า โอเคเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ชายตบผมไปต้นคลิปแล้วใจเย็นนะใจเย็นก่อนนะ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะเป็น Mythic Kraken 50 ล้าน ผมอยากได้อะผมจะเอาแต่เฮ้ยก่อนที่เราจะไปถึงนั้นนะเราต้องหาตัวราคาถูกๆก่อนหนึ่งตัวหรือว่าเราจะไป เราเป็นโจรปะล่ะเออเป็นโจรเลยหาขโมยเอา ใครเสียงใครทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหเสียงพี่ชายนี่ อุ้ย ขโมยกันอย่างนี้เลยเอ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยจะไม่ได้ขโมยโอ้โห โอเคงั้นเรามา เลือกกันดีกว่าว่าเราจะเอาตัวอะไรดีในราคาแค่400 บาทว่าไงพี่ชาย ชุดพี่ชายเท่ดีนะ ลุงแบบลุงมีลูกน้องตามหลังด้วย2ตัว โคตรเท่อุ้ยตัวนี้800โหเราขาดอยู่นะก็ค่อนข้างเยอะอยู่โอ้ไม่แต่ตัวหลักพันทั้งนั้นเลยแล้วแบบ ผมเลิกเล่นเลยนะผมกดออกตอนนี้เลย เจอกัน อะหยอกเล่นเฮ้ยนี่ไง150จัดเลยตัวที่200เรียกว่าไอ้หมึกชมพูมีลุงฮะลุง เดี๋ยว ล็อกกงก่อน เออเฮ้ย ดูหน้าน้องดิ มานี่เลยมาอยู่กับพี่มามันเหมือนในแบบไอ้ทุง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 อะไรสักอย่างอะ เหมือนนะแต่เป็นแบบเวอร์ชันปลาอะไรอย่างงี้ เรามีทั้งหมด765เราซื้ออะไรได้บ้างนี่เลย น้องชมพูแล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง เดินกลับบ้านไปเดินกลับบ้านเดินกลับบ้านแปะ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 เฮ้ยปิดกรงก่อน เอ้ย แล้วเราก็เก็บเงินมาให้หมดนะนี่แล้วแถบด้านข้างเนี่ยจะมี store index แล้วก็ rebirth เฮ้ย คือเราต้องหาเต่าตัวนี้ให้ครบแล้วเราจะสามารถ rebirth ได้ เราได้เงินตามนี้เลยได้เงินคูณ 1.1 ปลดล็อกปืนหรอเชี่ยเต่าจ้า พี่ชายจะไม่แย่งผมใช่ไหม <laughs> แล้วเขาเหมือนหน้าหนีตลอดเลยนะมันแบบไม่อยากคุยอ่ะเฮ้ย ผมอยากได้กุ้งว่ะแป๊บหนึ่ง กุ้งแหละ ปึ๊บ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 อุ้ย 3,000 แล้วนะอุ้ยเดี๋ยว เอ้ยปิดก่อน ไอ้พวกนี้ยิ่งหาเรื่องขโมย เราได้กุ้งมาแล้ว1ตัว ซึ่งเนี่ย ต่อวิได้25เลยนะค่อนข้างแบบเยอะมากๆเลย แล้วตอนนี้เราต้องหาอะไรนะผมลืม อ๋อหาเต่าหาเต่า ตบกูเหรอตบกูเหรอ ขอทีนึง นี่เราก็ทำได้แค่เพียงแค่รอปะ น่าจะต้องรอด้วยแหละเรา หาขโมยบ้างดีกว่าวะ นี่กี่นาทีเปิดอะโอ้โหเป็นนาทีเลยอะ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหแบกโคตรช้า กี่ปีถึงเนี่ย โดด ฮึบ โอ้ย อ้า โดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยเราได้ไอ้หลามมาอยู่กับเรานะ ซึ่งเราแบบเราไปขโมยของเขามา เราขโมยของเขามาเราจะทำไมจะทำไม โดนปะ หนึ่งคน ภูมิใจสุดๆโอ้แล้วขายได้ตั้ง10,000ราคาซื้อ 20,000 ได้180 บาทต่อวิ เชี่ย เฮ้ยเต่า โดนแย่งวะน่ะ เรียบร้อยเอาเต่ามาเอ้ยอะไรอะ อะไรอะไรอะไร เฮ้ยไอ้นี่มันจะขโมยกลับไอ้นี่มันจะขโมยกลับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หนาไม่ได้หนา ของผมก็เหมือนของคุณ ฮะ ของคุณก็เหมือนของผมดิ อย่านะโอ้โหแล้วมายืนหน้าบ้านกันเต็มเลย ไม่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  เฮ้ยตอนนี้เรา rebirth ได้แล้วปะ นี่ไงเรา rebirth ได้แล้ว ปึ๊บเรียบร้อยอุ้ยชิป ตีปิดก่อนปิดดิ ปิด <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยเรา rebirth ได้2รอบเลยเหรอ เมื่อกี้เหมือนเป็นไอ้ฉลามมีรองเท้าแตะนะ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วชื่อมันแบบโอ้ my god จะบ้า ผมเรา2 rebirth แล้วปะ เฮ้ยเรา2 rebirth แล้ว อะไร เราต้องการไอ้ปลาหน้าบึ้งจมูกใหญ่ แล้วก็ แป๊บๆเรามีเงิน30,000แล้วอะ โคตรอย่างเวอร์ อย่าขโมยนะอย่าขโมยอย่าขโมยของผมอุ้ย อะไรอะไร อะไร ฮะ อุ้ยมันหลบมันจุก เอ้ย <laughs> โดนไปหนึ่งที เองด้วยอุ้ย เฮ้ยเอาใครอะ รับหิ้วเลยอุ้ย โอ้โหทำไมรับหิ้วไม่ได้วะ ปิดก่อน แน่เมื่อกี้มีคนจะเข้ามา โหเมื่อกี้แบบเสียดายอะทำไมรับหิ้วไม่ได้วะ เฮ้ยใช่ตัวนี้ปะ น้องใช่ไหมอะ ไม่ใช่โอ้โหคนละตัวกัน เซ็งเลย เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เจครับ เจโอ้ย ดูเจอยู่อย่ามายุ่ง ดูหน้าเจดิแบบ ว่าไงคะ เฮ้ย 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 แบกกลับบ้าน แบกกลับบ้าน เอ้ยหลบโอ้โหหลบไม่ทัน อะไรอะไรโอ้โหเอ้ย จะได้อยู่แล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้น่าสนนะ120,000และ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันธุรกิจคุณกับธุรกิจผมอะ ผมจะเป็นอันดับหนึ่ง ธุรกิจผมมันต้องยิ่งใหญ่กว่าคุณ เฮ้ยพี่ชาย ขอทีนึง เฮ้ยบ้านผมเปิดมันอะ อุ้ย ปิดหนึ่งทีเรียบร้อยไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันนะ เฮ้ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหนึกว่าจะได้ เอาเลยพี่ชาย คนละตัว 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 ยกเขา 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 แล้วบ้านแบบอยู่โคตรใกล้ หยุด เอ้ย 150M ตัวละ160,000ต่อวิไอ้โอ้ย แล้วเงินดีดจาก40,000มาเป็น1.9 ล้านเลย รวยเว้ย รวยเว้ย เฮ้ยล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อน เออ เชี่ยเรารวยแล้วว่ะทุกคน มี6.3 ล้าน 6 ล้าน 1 6 ล้าน 1เชี่ยโอ้โหเกมเลย หมดเนื้อหมดตัว โดนขโมยไปสองตัวเมื่อกี้โอ้โหโอ้โห12 ล้าน โคตรเวอร์ ว่าไงครับพี่ชาย ว่าไงครับ อุ้ย เอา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 เออโดนดิ เอาแถมอีกที แถมอีกที เปียะเปียะอะไรอะโอ้โหเขาเจ้าโมอย่างเดียวเลยนะ หรือว่าเขาพกเขาพกมาด้วย เขาพกของดีอุ้ยชิบหายแล้วฮึบปิดแล้วเรียบร้อย แล้วก็เก็บเงินมา22 ล้าน คือเรารอคนเนี้ย คนนี้เว้ย คือเขามีRobux แล้วเขาได้แบบเขาง้างประตูชาวบ้านเขาอะเราก็เกาะบารมีไปเลยเฮ้ยตัวอะไรอะโคตรเท่30 ล้าน ได้แค่30,000เองเหรอ เอาอีกเราให้พี่เขาไปเราให้พี่เขาไป พี่เขาทำให้เราเติบโตเราก็ต้องให้เขาไปแล้วก็แบ่งๆกันเนาะเฮ้ย is that you no ปอมแปม โอ้ย ขอโทษครับ เดี๋ยวชิ้นนั้นต้องมา ไอชิ้นนี้ต้องมา มันจะเอา เฮ้ยวันสองตัว ซื้อสองตัวเลย เอาหมดทั้งตลาดแล้วมันของกู หยุดอุ้ย เข้าแล้วปะเข้าแล้วปะอุ้ย ได้แล้ว เก็บเงิน เก็บเงิน แล้วก็จึ๊บ เรียบร้อยขออีกตัวหนึ่งได้ปะอีกตัวหนึ่งได้ปะไอ้เหี้ยเราได้ด้วย <laughs> แล้วมันไม่แย่งเราแล้วเหรอวะ ไม่แย่งแล้วเหรอไอ้หนู แย่งปะนี่ไงจะแย่ง เรียบร้อย เรา rebirth 5แล้วนะตอนนี้ กับเงิน 273M แล้วเจอกันครับ